กับเรียนท่าน
เชิญครับ
ประธานสภาที่เคารพ กับผมนายพงศกร อรรณนพพร กรรมาธิการเสียงข้างน้อยจากพรรคเพื่อไทย ขออนุญาต สงวนความเห็นในมาตราที่ 24 กระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานในกำกับ ต้องขออนุญาตเรียนว่าในปี 2564 กระทรวงศึกษาธิการได้รับจัดสรรงบประมาณ 358,360 ล้านบาท ตัวเลขกลมๆ ผมขอสงวน ความเห็นตัด 1% จากยอดที่เสนอ 129,854 ล้านบาท ถ้าจะพูดถึงแล้วกระทรวงศึกษาธิการมีแท่งที่สำคัญที่จะต้องกล่าวถึง 1. สำนักปลัด 2. สพฐ.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. สอศ.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และ 4. สกส.ที่จะพูดถึงนั้นต้องขออนุญาตนะครับก็คือสำนักปลัด ครั้งนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณถึง 50,559 ล้านบาท แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องขออนุญาตที่ต้องเรียนและก็ต้องตัดงบประมาณในครั้งนี้ เนื่องจากสำนักปลัดนะครับ ได้เสนอแผนเสมอภาคทางการศึกษา 30,678 ล้านบาท ในจำนวนนี้นั้นนี่ปรากฏว่าทางสำนักปลัดได้ให้ความสำคัญ กับทุน1ทุน1อำเภอซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญปรากฏว่าปีนี้ จัดมาแค่74ล้านบาท จากจำนวนเงินถึง 50,059 ล้านบาท สิ่งที่ต้องพูดถึงก็เนื่องจากว่าทางกศน.นั้นนี่ได้รับการจัดสรรงบเป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อ นะครับในการที่จะลงหน่วยงานที่สำคัญในสำนักปลัดก็คือกศน.กศน.นั้นก็คือการศึกษา นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ถ้าจะพูดถึงผลสัมฤทธิ์ เห็นทางผู้มาชี้แจงนะครับได้เรียนว่า มีนักเรียนกศน.ถึง 1.2 ล้านในปี 63 แล้วก็บอกว่าประสบความสำเร็จในปี 64 นั้นนี่เหลือผู้ที่เรียนการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยแค่นะครับเขาบอกว่าแค่ 926,054 คน ต้องขออนุญาตว่าผลสัมฤทธิ์ไม่ได้เกิดเลยถ้าแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรามีปัจจุบันนี้การศึกษาของเรา ก็คิดว่าก็ไม่ได้แพ้ที่ไหน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนั้นนี่สมัยก่อน มีไว้เพื่อผู้ที่ขาดช่วงทางการศึกษา ผู้ที่ ลำบากฐานะทางการศึกษาไม่ดีการเดินทางไปเรียนหนังสือก็ลำบากก็ขาดช่วงทางการศึกษา และไม่มีโอกาสได้รับการศึกษาเลย เราเลยถึงมีกศน.เพื่อที่จะให้ผู้ที่ขาดช่วงทางการศึกษานั้นนี่ได้มาศึกษาต่อให้จบมัธยมต้นหรือจบมัธยมปลายและได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมหาวิทยาลัย แต่ครั้งนี้นั้นปรากฏว่านักเรียนกศน.นั้นนี่มีมากเหลือเกินสิ่งที่ผมจะต้องพูดถึงก็เนื่องจากว่าจำนวน 900,000 กว่าคนนั้นนี่อยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้าไปตรวจสอบว่าจำนวนนักเรียนนี่มีขนาดนี้จริงๆหรือเปล่าวิธีตรวจสอบฝากถึงปปช.ฝากถึงสตง.ไปดูเวลาเขาสอบกศน.เขาจะเช่าโรงเรียนในสามัญนะครับในการที่จะสอบ ไปดูจำนวนโต๊ะกับไปดูจำนวนนักเรียนนะครับว่ามันมีนักเรียนที่มาสอบนั้นนี่ตามรายชื่อหรือเปล่า ลงไว้1,000 คนนี่จะมาสอบบางสถานที่ต้องขออนุญาตนะครับไม่ถึง100 คน อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมต้องขออนุญาตที่ต้องเรียนเพื่อนสมาชิกนะครับว่าได้ช่วยกันตรวจสอบตัวนี้เพราะเนื่องจากว่าเหลือบไรทางการศึกษามีมากเหลือเกินอันนี้ก็คือเงินภาษีพี่น้องประชาชนเรารักการศึกษาเรารักลูกหลานของพวกเราและเราเห็นใจผู้ที่ขาดช่วงทางการศึกษา และอีกส่วนหนึ่งผมต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าสำนักปลัดตั้งงบที่ไม่เหมาะสมนะครับ ในเรื่องของกศน.เช่นเดียวกันก็คือศูนย์กศน.ประจำตำบลจริงๆแล้วไม่ต้องไปก่อสร้างนะครับในยุควิกฤตอย่างนี้และสิ่งที่สำคัญก็ต้องพูดย้ำไว้อีกว่าการดูงานศึกษาต่างประเทศก็ยังมีอีกนี่คือการตั้งงบประมาณที่ไม่มีความเหมาะสมต้องขออนุญาตว่าต้องตัดลงอันนี้ก็แสดงความคิดเห็นว่าต้องตัดลง 1% ส่วนหนึ่งก็ขออนุญาตที่จะต้องชี้แนะว่าสำหรับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนประจำตำบลนั้นเนี่ยอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนเลยอย่าไปขอเรียอะไรจากพี่น้องประชาชนเลยใช้โรงเรียนประจำตำบลโรงเรียนประจำหมู่บ้านซึ่งตอนนี้สปท.เองได้ยุบโรงเรียนเล็กนะครับเข้ามาเรียนรวมกันเนี่ยสถานที่ยังว่างเปล่าไปใช้ตรงนั้นก็ถือว่าได้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดเหมือนกันเพราะว่าก็เป็นสถานที่ราชการขออนุญาตชี้นำชี้แนะ ให้สำนักปลัดโดยเฉพาะกศน.ได้ไปปฏิบัติอีกส่วนหนึ่งที่งบประมาณของสำนักปลัดที่ได้รับไป 50,000 กว่าล้านนั้นเนี่ย ในส่วนของสช.คือศึกษาเอกชน บอกว่าสนับสนุนโรงเรียนเอกชนถึง 2,2,955 คน เงินก็ต้องเข้าไปสนับสนุนนะครับท่านประธานครับถามว่าระบบมีนักเรียนผีหรือเปล่าให้ช่วยกันตรวจสอบถึงแม้ว่าระบบปัจจุบันนี้ได้ขอซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างมากมายทุกกรมทุกแท่งนะครับต้องขออนุญาตกราบเรียนในกระทรวงศึกษาธิการนี่ทุกแท่งขอซื้อระบบครุภัณฑ์ทางการศึกษาและโดยเฉพาะไอทีนี่มากเหลือเกิน สิ่งที่ต้องพูดต่อไปนะครับท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องของสพฐ.และเรื่องของสอส.ขออนุญาตใช้ชื่อย่อนะครับเนื่องจากว่าได้รับจัดสรรงบประมาณมากเหลือเกิน อย่างสพฐ.ก็คือสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับ 279,475 ล้านบาทสอส.สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา 24,000 ล้านบาท ในส่วนนี้นั้นต้องขออนุญาตกราบเรียนว่า มีงบคุรุภัณฑ์และการศึกษาโดยเฉพาะไอทีมากเหลือเกิน ต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าเราอยู่คณะกรรมาธิการวิสามัญและอนุ ศึกษานะครับในการที่จะตัดงบประมาณที่ตั้งเกินไว้ของอนุศึกษานั้นนี่ ปรากฏว่าท่านประธานที่เคารพครับสบทเอาหนังสือมาเรียงเป็นตึ้งเลย แล้วก็ผู้มาชี้แจงนะครับ ก็ขออนุญาตว่ามาใช้ระยะเวลาที่ให้พวกเราได้พิจารณาเนี่ย น้อยนิดเหลือเกิน จำนวนเงิน 70,000 ล้านของสบทนั้นนี่ให้พวกเราพิจารณา ไม่ถึง 2-3 ชั่วโมง แล้วมีครุภัณฑ์ทั้งหมด 30,000 กว่ารายการเงิน 70,000 กว่าล้านแล้วเราจะพิจารณาทันได้อย่างไร เราก็มีความเป็นห่วงเป็นใยต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการอนุกรรมาธิการทุกท่านก็มีความเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานก็บอกว่าท่านเลขา ท่านคณะกรรมการที่มาชี้แจงท่านไปพิจารณาดูว่าถ้าเราตัดแล้วไม่กระทบต่อการศึกษาไม่กระทบต่อลูกหลานเนี่ยจะเป็นอย่างไรท่านลองนำเสนอมาอันนี้คือความจริงในการปฏิบัติงาน ก็นำเสนอพวกเราเข้ามาตอนแรกนะครับต้องขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพเสนอบอกว่าจะให้ตัดแม้แต่สบทเอง 2,300 ล้านจู่ๆเวลาเข้ามานะครับก็ขอลดเหลือ 1,200 ล้านเราก็ให้ความ เห็นใจไปขออนุญาตท่านประธานอีก1 นาทีจะได้สรุปเลยครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาท่านประธานที่เคารพครับ หลังจากผ่านการชี้แจงไป ในของกระทรวงศึกษาธิการได้มีการย้ายผู้บริหารระดับสูง และสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่าผู้มาชี้แจงนั้นนะครับได้มีการ โดนย้ายไปหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการระดับสูงและมีเสียงออกมาอย่างนี้ครับท่านประธานที่เคารพครับบอกว่าเราไม่ได้สนองตอบต่อผู้มีอำนาจผู้มีอำนาจต้องการนะครับที่จะ ต้องการในสิ่งที่ จะพูดแล้วก็คือมีอำนาจในการสั่งการ ต้องการในงบประมาณของไอทีมาพูดอย่างนี้พวกเราก็ใจหาย ปรากฏว่าอักษรย่อที่จะต้องได้พูดถึงวันนี้เพื่อที่จะต้องได้กล่าวถึงในอนาคตในการพิจารณาไว้วางใจก็คือผู้มีอิทธิพลชื่ออักษรวนะครับในการที่ชี้สั่งข้าราชการและชี้สั่งส่วนต่างๆว่าจะต้องเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับ3บริษัทซึ่ง3บริษัทนั้นต้องขออนุญาตที่จะต้องกล่าวอีกนิดหนึ่งท่านประธานครับว่ามีอักษรอะไรบ้างก็คืออักษรบริษัทนั้นก็คืออักษรกอไก่และอักษรบอยไม้และอีกบริษัทหนึ่งก็คือ4ตัวอักษรก็คือ บริษัทที่รับจ้างไอทีทั้งหมดของกระทรวงศึกษาธิการอันนี้คือการหัวกันระดับสูงเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่ต้องสรุปว่าขอเสนอความเห็นในการตัด 1% และขอฝากและถามถึงคณะกรรมการเสียงข้างมากว่าต่อไปนี้ในการพิจารณา ในส่วนของอนุของกรรมาธิการการศึกษาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรในการ ศึกษาในการที่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ผู้เสียภาษีและพี่น้องประชาชนได้ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนครับขออนุญาตที่ต้องเรียนถามกรรมาธิการเสียงข้างมากแล้วก็ขออนุญาตที่จะต้องตัด 1% ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ